ก็ต้องกลับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมมี Power Supply มาแนะนำนะครับ จากแบรนด์ SuperFlower นะครับผม ก็เรามาดูกล่องกันก่อนนะครับ ว่ามีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ด้านบนจะเป็นโลโก้ SuperFlower นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นสเปคนะครับก็มันจะบอกเอาไว้นะครับว่ามัน support อะไรบ้าง แล้วก็มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัว 80 plus นะครับผม ก็เป็น 80 plus White นะครับ แล้วก็จะมีบอกความยาวสาย มีบอกว่า support PCIe 8+2 Pin นะครับ แล้วก็มีสเปค CPU รองรับ AMD แล้วก็ Intel ตัวใหม่ล่าสุด แล้วก็ยังมีบอกกระแสไฟต่างๆ ก็มาดูด้านข้างนี้นะครับ ก็เป็นโลโก้ ด้านล่างก็เป็นโลโก้เหมือนกัน แล้วก็ด้านขวามือจะเป็นฟีเจอร์นะครับ ฟีเจอร์ก็คล้ายๆกับสเปคเมื่อกี้เลยนะครับ บอกว่ามันรองรับ CPU อะไร รองรับเมนบอร์ดอะไร แล้วก็มีพวก 80 plus ก็มีสาย PCIe 6+2 Pin Connector นะครับ ก็ไว้ใส่การ์ดจอพวกความเร็วสูงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็มาดูด้านหน้า แล้วก็แกะเลยครับ กรรไกรมาปึ๊บ กรีดไปเลย แล้วก็กรีดไปก็ผมขอเวลาแกะสักครู่นะครับ ถ่ายไปแล้วก็แกะไปเนี่ยมันยากสักนิดนึงนะครับผมโอเคครับ แกะออกมาครับผม มาดูกันซิมีอะไรบ้าง แกะไปตั้งไว้ก่อน โอเค เปิดออกมาปึ๊บ ก็อย่างแรกที่เราเห็นเลยนะครับ ก็จะเป็น คู่มือการใช้งานนะครับ Power Supply User Guide นะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับ ก็ด้านหลังก็ เหมือนกันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เรามาดูข้างในนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีสาย เสียบจากไฟบ้านเข้า power supply นะครับ ก็เป็นแบบ3รู แบบปกติเลยนะครับ ตามนี้เลย ต่อไปก็จะมี นี่ครับ สกรูเอาไว้ขันยึดตัวเคสกับ power supply นั่นเองนะครับ ก็มี4ตัว ก็มีซองกันชื้น มีอะไรอีกบ้าง ก็มีแค่นี้นะครับ ก็จะเป็นตัว power supply แล้วนะครับ ก็เราเอาออกมานะครับ โอเค ก็ พวกนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ในกล่องก่อน เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าตัว power supply เลยนะครับผม โอเค ก็ แพ็กเกจประมาณนี้นะครับข้างใน ก็ห่อกันกระแทกอย่างดีนะครับ ก็เรามาแกะกันกระแทกออกก่อนนะครับ ตัดออกไปปึ๊บ แล้วก็เอาออกมา เดี๋ยวผมขอเอาออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันเอาออกไม่ได้นะครับ มือเดียวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เอาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะ ตามนี้นะครับ ก็เป็นสีดำด้านทั้งตัวเลยนะครับ วัสดุ คงทนแข็งแรงนะครับ แล้วก็สวยงามด้วย ก็ด้านข้างนะครับ จะเป็นสเปคนะครับ บอก รายละเอียดไฟเข้าต่างๆ ก็เขียนบอกว่า 700 วัตต์นะครับ มี 80 พลัส แล้วก็ด้านบนก็ ไม่มีอะไรนะครับ ด้านหลังก็เป็นตะแกรงระบายอากาศ นะเอาไว้ระบายความร้อนนะครับ ก็เป็นสวิตช์แล้วก็ รูเสียบปลั๊ก โอเคเรามาดูด้านหลังกันบ้างด้านข้างนะครับไม่ใช่ด้านหลัง ก็ไม่มีอะไร แล้วก็เรามาแกะสายดูกันดีกว่านะครับ ว่าสายเนี่ยมันมีสายแล้วก็แต่ละสายเนี่ยมันมีหัว ไว้เชื่อมต่ออะไรบ้าง นี่ครับเรามาแกะดูกันเลยครับผม นี่ครับ แกะออกมา ก็มี4 พิน อันนี้นะครับเอาไว้เสียบพวกพัดลม แล้วก็มี หัว SATA หัว SATA เนี่ยมีทั้งหมด 2 สายนะครับหัว SATA สายละ 3 หัวนะครับ ก็เสียบ พวกฮาร์ดดิสก์พวก SSD ได้ 6 ลูก เราจะเสียบฮาร์ดดิสก์3 SSD 3 ก็ได้นะครับผม ต่อมาก็เป็น ไฟเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับ 24 pin 1 หัว แล้วก็ PCIe Express นะครับสำหรับเอาไว้เสียบการ์ดจอนะครับ ก็มันจะเป็น6 บวก 2 2 หัวใน 1 สาย แล้วก็อีกสายหนึ่ง ก็เป็น6 บวก 2 2 หัวเหมือนกัน6 บวก 2 2 หัว ก็อันนี้สายนี้จะเป็น CPU ไฟเลี้ยง CPU นะครับเป็น6 บวก 2 เหมือนกัน แล้วก็ นี่ ก็สรุปนะครับว่ามี หัว PCIe 6 บวก 2 4 หัว แล้วก็ 24 พิน 1 หัว 8 พิน 1 หัว แล้วก็ SATA แล้วก็ 4 พิน ก็ SATA 6 หัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้างในกันบ้างนะครับ ก็มีพัดลมแล้วก็มีพวกรายละเอียดข้างในต่างๆนะครับ ดู รายละเอียดในการประกอบนะครับ หนาแน่นนะครับ สวยงามนะครับผม ก็สะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับการรีวิววันนี้นะครับ ก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากช่อง BasNiix นะครับผม